เนี่ยนะฮะ
ให้ทุกคนกด F หรือ print screen ก็ได้หรือ
สภาพศพของน้องเนี่ยนอนหงาย หัวซ้ายเนี่ย
ว่าใช้โทรศัพท์ของทุกคนอะถ่ายรูปเก็บไว้นะครับโอเคมันจะเป็น
ปูดบวมแก้มซ้ายมีรอยช้ำแขนซ้ายเขียวช้ำคือด้านซ้ายของน้องเนี่ยมีรอยเหมือนถูกตีด้วยของแข็งปรากฏว่าไปเจอรอยเท้าเด็กฮะรองเท้านักเรียนสีน้ำตาล
part วิ่งมาด้านนี้พอมาถึงตรงนี้นะครับ ให้ทำการ
หมอชันสูตรเบื้องต้นบอกว่า
ผมยังไม่
นี่ครับ มันจะ
น้องบ๊อบบี้ตายด้วยเพราะอาการตับแตกจากการถูกกระแทกด้วยของแข็งี
ผมยังไม่ถึงเลเวลเจ็ดร้อยนะครับ ใครที่ม
ฮะ
Robux การซื้อครับ
ส่วนท่อนไม้ที่เจอรอยไหม้จอบแล้วก็รองเท้าบูทของเจ้าของเถียงนาเนี่ยตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานเอาไปตรวจสอบ
ซื้อดาบโยรูให้ผมด้วยเพราะไม่มี บ้านผม จน
ดี เอ็น เอ ฮะว่าเกี่ยวข้องกับการตายของน้องบ๊อบบี้หรือเปล่า
ผมยังก็ไม่ถึงด้วยแล้วก็ผมก็อยากเจอหน้าเบคบอย
ลักษณะการเกิดเหตุเนี่ยคาดการณ์ว่าคนร้ายน่าจะทำร้ายน้องบ๊อบบี้ตรงแถวแถวเถียงนาพ่อหลวงเกต
แล้วแล้วพี่กชาอย่าไปลืมด่าคนซีด้วยนะ เห็นสักลักษณ์นี้ไหม
ตบตีน้องหมดสติแล้วใช้ไม้หัวจอบทำร้ายซ้ำฮะ
คนซีไม่รอเลเวลคนเลย
เอาศพไปอำพรางตรงดงกล้วย
โอ้ คน พี่กชาเห็นโจรูปโจสลัดใช่ป่ะ
คาดว่าน่าจะมีคนที่เห็นเหตุการณ์เป็นเด็กๆที่เล่นแถวๆนั้นนะฮะ
พี่กชาต้องเวลสองร้อยถึงจะกดได้
ผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ฮะมีทั้งอาของน้องบ๊อบบี้เองเจ้าของเถียงนาผู้ชายปริศนาที่เหมือนออกปากไล่กลุ่มเด็กที่กำลังตกปลาเล่นๆอยู่แถวๆสระน้ำในหมู่บ้านครับ
พี่กชาไป การสร้างทีมแบบนี้เว้ยรูปสักลักษณ์แบบนี้ อย่าลืมที่จะไปด่าคนซีด้วยเพราะมี แคทเกมเมอร์คนไหนมาเลี้ยงเขาดูเขาแล้ว
เป็นกลุ่มที่เจอน้องบ๊อบบี้เป็นกลุ่มสุดท้าย
พี่บอยอยากเจอลูยุย
ซึ่งก่อนหน้านี้ตำรวจบอกว่าจากการสอบ
หนูไม่ได้เจอหนูไม่ได้เจอยุยมานานแล้ว
ปากคำพยานและก็คนเกี่ยวข้องมีผู้ให้การพิรุธฮะเพราะว่าล่าสุดตำรวจบอกว่ามีหนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่เคยเรียกมาสอบปากคำตั้งแต่วันที่สิบแปดมกราคม
พี่เบบอยมาที่โลกเก่าด้วยผมอยากได้ผลเทพๆหน่อย ผล ผลรอดผมใช้ผลไฟอยู่อ่ะ
ตอนนี้หายตัวไปจากหมู่บ้าน
มันโคตรกระจอกหนูเป็นนิวบี้ถูไฟโออ่ะ
ตำรวจก็เลยต้องเอาแม่และก็พี่ชายมาสอบปากคำไล่เวลาการหายไปในช่วงเวลาฮะและก็สอบว่าวันเกิดเหตุวันที่สิบหกมกราคมเนี่ยผู้ชายคนนี้อยู่ที่ไหนล่าสุดฮะท่านรองผบตรพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์เดินทางมาคลี่คลายคดีด้วยตัวท่านเองเลยฮะมีรายงานข่าวบอกว่ามีการออกหมายจับเร็วๆนี้แล้วด้วยฮะ
เดี๋ยวหนูเข้าเกม Roblox ให้ครับ เข้าเกม Roblox ให้ เดี๋ยวผมเข้าเกม Roblox ให้ โอ้ย ไอผู้จัดการเกม ออกไปเลยชิว นี่ครับผมชื่อว่า
คดีนี้เนี่ยอย่างที่บอกไป
จำชื่อแบบนี้ไว้เลยครับ
ผ่านไปฮะทั้งหมดหกวันก็ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้เช่นเดียวกันฮะ
ชื่อแบบนี้ครับ ชื่อนี้ครับ
อีกคดีหนึ่งฮะล่าสุดคือคดีของน้องกั้งเด็กชายอายุสองขวบหกเดือนที่หายจากสวนมะพร้าวนะครับที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยคุณผู้ชมดูฮะคดีนี้เพิ่งเกิดเนี่ยนะฮะคือน้องกั้งเดินตามยายทวดไปเก็บมะนาวสิบนาทีคาดสายตากับยายทวดน้องหายตัวไปแล้ว
อยากให้พี่กชารับผมด้วย เพราะผมจะมีเพื่อน ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะ ถ้าพี่ก็ ถ้าไม่รับผมแล้วก็หนูผมจะรับแทนเองเพราะที่ว่างเยอะมาก โอเค
สุดท้ายพบศพในวันรุ่งขึ้นนะครับตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งของที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมห่างจาก
โอ้ทำไม่เป็น
บ้านไปหนึ่งกิโลเมตรคือเสียชีวิตในบ่อน้ำก็คือจมน้ำเนี่ยนะฮะเดิมแม่ก็คาดการณ์เอ๊ะมันเป็นไปได้ว่าคนจะลักพาตัวกับสองก็คือนั่นก็คือว่าอาจจะถูกใครทำร้ายแต่มันก็เป็นไปได้ยากเพราะ
โอ้โอ้โอ้ บักบัก พี่กชาซื้อเฮ้ย อะไรวะพี่เบกวอยซื้อดาบโยรู้ให้ผมด้วยไปที่โลกเก่าอ่ะ
น้องกั้งอยู่กับย่าทวดตลอดเวลาและที่สำคัญคือสระน้ำก็ห่างจากบ้านแค่สามร้อยเมตรมันไม่น่าจะมีใครที่แบบว่าก่อเหตุได้เร็วขนาดนั้น
เข้าไปที่โลกเก่าเดี๋ยวผมจะตอบแทนให้นั่นก็คือ ไปสู้กับคนแล้วผมจะให้ผลที่ชอบมา
แต่ จุดพิรุธของคดีนี้ก็คือ น้องกั้งเดินไปเองไม่ได้หนึ่งกิโลเมตรคือเด็กเล็กถูกไหมฮะบาดแผลตามร่างกายบางจุดร่างกายยังอ่อนนุ่มแล้วก็มีคราบคล้ายเลือดติดบนท่อนไม้ในจุดพบศพ
ถ้าไม่ได้ผลเกลือก็ช่างมันไปเลยกินไปเลยครับ เพราะในความคิดของผมบอกว่า ความคิดของผมว่า
สาเหตุก็คาดว่านอกจากจมน้ำก็คือสงสัยน้องเดินตามเจ้าฟ้าฮะเจ้าฟ้าเป็นสุนัขตัวโปรดหรือแบบว่าเพื่อนเล่น
ถ้าผลเกลือก็ช่างมัน พี่กชา
ของน้องกั้งเนี่ยนะฮะ
พี่กชาหนูเห็นพี่กชาไม่ซื้อผลระเบิด
ซึ่งแม้ก่อนหน้านี้คนไปคาดการณ์ว่าคดีนี้มันคล้ายกับคดีสุนีผิว
พี่กชาก็ช่างมันดีก็ซื้อไปเลย
เด็กชาวเมียนมาสองขวบที่เสียชีวิตนะฮะที่ป่าและอยู่ที่
พี่กชาฟังผมนะ
ถ้าเราซื้อด้วยเงิน Robux อ่ะ
แล้วมีจุดพบศพที่จังหวัดกาญจนบุรี คดีนี้ดังมากเมื่อปีหกศูนย์หกหนึ่งนะถ้าคุณผู้ชมจำกันได้
มันสามารถจะเอาอีกได้นะพี่กระชายอย่าไปลองทำนะ
ลักษณะผอมเช่นเดียวกันและศพห่างจากบ้านหนึ่งกิโลเมตร
พี่ เห็นเห็นคนดาราชื่อว่าเบคบอยอ่ะเขาเอาซื้อผลปีศาจเยอะโคตรมาก
คดีผ่านมาสองวันยังจับคนร้ายไม่ได้ฮะ แต่ล่าสุดญาติและพ่อแม่ของน้องกั้งไม่ติดใจการเสียชีวิตแล้วคาดว่าเขาจะเสียชีวิตเอง
แล้วคนซีอ่ะเขาอยู่ที่เกาะเมโลซ่าแล้วไม่รอ ไม่รอเลยไม่รอพี่กระชาเลยนะ
ทีมงานเอากราฟิกสรุปสามคดีให้ดูอีกครั้งหนึ่งฮะสรุปแล้วสามคดีนี้มีจุดร่วมเหมือนกันก็คือ
พี่กระชาไม่ได้เล่นนานแล้วนะ ผมก็
เด็ก
คิดถึงเกมพี่กระชาที่เล่น
อายุน้อย เด็กไม่สามารถจะเดินขึ้นไปเองได้
ในเกมบัคพีด
ยกเว้นคดีน้องกั้งนะฮะที่ตอนนี้ครอบครัวเริ่มไม่ติดใจการเสียชีวิตแล้ว
เนี่ย แล้วผมใช้โค้ดเนี่ย
และ คดีสำคัญ
ใช้ หนึ่งบาทเฮ้ยพูดถูกเอ้ยเช็ดอืม
คนร้ายไม่ได้เลย แต่คดีที่น่าจะเป็นมหากาพย์ที่สุด
ไม่ใช้หนึ่งบาท
เห็นจะหนีไม่พ้นคดีน้องชมพู่ฮะจริงๆเรามีภาพสาธิตให้คุณผู้ชมได้ดูคดีนี้เป็นคดีของน้องกั้งเขามีการมีพิธี
แล้วบอก บอกบอกว่าเกมไหนดีที่สุด เกมไหนดีที่สุดเกมไหนที่
ไปหา
ดังที่สุด
ร่างทรงอะไรต่างๆด้วยใช่ไหมสักนิดหนึ่งไหมคุณปิ๊ก
น่า น่าจะเกมที่เบคพี่เบคบอยเล่นอะเกมเนี้ย
อย่างที่บอกไปฮะว่าครอบครัวตอนนั้นไม่รู้จะทำยังไงหาน้องกั้งไม่เจอสักทีหนึ่งฮะไปพึ่งไสยศาสตร์
จากเป็นเพื่อนเบคบอยกับดาราคนคน ที่
ทั้งสามเส้นทางด้วยกันทั้งร่างทรงแม่ชีแล้วก็พระครูประหลัดวิชาญฮะ
ใครแม่นสุด
แล้วผมจะ
เริ่มจากอ่ะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือร่างทรงก็บอกว่า
พูดว่า อยากเจอโลกเก่า
น้องเนี่ยถูกสิ่งลี้ลับปิดเอาไว้
พี่กระชา ถึงจะไปเกาะเมโลซ่าได้อะ
เดี๋ยวจะลอยขึ้นมาเองแม่ชีบอกว่าน้องถูกลักพาตัวไปมีรถตู้มารับน้องแล้วก็
พี่ก็พี่กระชาอย่าลืมเตรียมตัวไปที่เกาะเมโลซ่านะ
ลักพาตัวน้องไปครับพระครูประหลัดวิชาญฮะ
พูดว่า
ทำนายบอกว่าน้องถูกพญางูลักไว้ในน้ำจะถูกปล่อยคืนกลับในช่วง
what the fuck ดาวิ
สิบเอ็ดโมงเจ็ดนาทีจนถึงบ่ายโมงของวันรุ่งขึ้นฮะ
พูด แล้วก็พูดว่าซีคนซี
สุดท้ายฮะดูสามท่านนี้แล้วฮะคนที่แม่นที่สุดก็คือพระครูประหลัดวิชาญฮะ
แล้วพี่ บอกว่า แล้วก็บอกว่า
อืมครับ
แล้วบอกว่า มึงตาย
แต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะล่าสุดผู้กำกับการสภ.นางรองพันตำรวจเอกต่อศักดิ์ศรีเสมสรุปคดีนี้แล้วนะฮะผลชันสูตรศพของแพทย์
พี่ พี่กระชามันเพิ่มเลเวลโคตรเยอะเลยนะ หนึ่งพันถึงพัน แล้วก็เพิ่มของใหม่ที่เมโลซ่า
ลงความเห็นว่าน้องก้างเสียชีวิตจากการจมน้ำไม่ใช่ฆาตกรรมนะครับแต่ว่าเพื่อให้เคลียร์ข้อสงสัยท่อนไม้ที่เปื้อนเลือดเดี๋ยวจะนำไปให้กองพิสูจน์หลักฐานได้ตรวจต่อไปนะครับ
ระวังไว้ด้วยล่ะ ต้องเลเวลเจ็ดร้อยต้องไปเกาะโดฟามิโกโลกะ เดี๋ยวคอมเมนต์
แต่ว่าช่วงนี้มีสิ่งดีๆจาก อาร์ เอสมอมาฝากกันครับ
อย่าพูดพูดด้วยล่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะอะบาโลนคอลลาเจนนะครับคอลลาเจนที่ขายดีที่สุดในไอซ์มอลของเรานะครับ
อย่าให้คุณซีเห็น ถ้าคุณซีเห็นหยุดพิมพ์นะ คุณซี
รับรองว่าซื้อสินค้าจากไอซ์มอล
เข้าใจไหม โอเค
คุ้มแล้วก็ปลอดภัยหายห่วงไม่ต้อง